สวัสดีครับ ผมกรณ์จากบ้านสวนคุณกรณ์ครับ สำหรับบ้านสวนคุณกรณ์นะครับ แรงบันดาลใจจุดเริ่มต้นเลยเนี่ยก็คือว่า ผม ทำงานอยู่ ในเมืองอยู่ตลอดเลย ก็คือหลังจากที่เรียนจบมาก็ไปทำงานอยู่ในเมืองใหญ่นะครับทำงานออฟฟิศทำงานหลาย ๆ ที่นะครับ ทีนี้เราเริ่มรู้สึกว่าเราอึดอัดกับบรรยากาศเหล่านั้นกับมลพิษมลภาวะต่างๆนะครับ เราก็เลยคิดว่าเราอยากจะกลับมาอยู่บ้าน ตอนนี้ผ่านมาแล้วก็อายุประมาณนึงแล้วแล้วก็ช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ยทำให้เราได้คิดทบทวนอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็เลยคิดว่าจะกลับมาอยู่ที่บ้าน อยากจะกลับมาพัฒนาสิ่งที่มีอยู่ในผืนดินของเราให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้พอหลังจากนั้นเนี่ยคุณแม่ก็ได้มีแนวคิดที่จะเริ่มปลูกอัญชันขึ้นมาหนึ่งสวน ทีนี้เรามองแล้วว่าตัวอัญชันเนี่ยมันน่าสนใจ ตรงที่ว่ามันสามารถที่จะไปแปรรูปไปทำเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆ สามารถที่จะนำสีไปผสมอาหาร ผสมทำขนมต่างๆ หรือว่าทำเป็นเครื่องดื่ม แม้กระทั่งตัวอัญชันสดๆเอง หรือว่าจะนำไปแปรรูปแบบอบแห้งแล้วก็ตามนะครับ ก็ยังมีคุณสมบัติสรรพคุณต่างๆ ที่มากมายหลากหลายอย่าง เราก็เลย เริ่มที่จะนำตัวเนี้ยมาพัฒนาแล้วก็นำมาแปรรูป สำหรับบ้านสวนคุณกรณ์นะครับ เราเป็นเกษตรแบบอินทรีย์แล้วก็ผสมผสานนะครับคำว่าเกษตรอินทรีย์ของเราเพราะว่าของเราเนี่ยไม่ใช้สารเคมีนะครับในการปลูกพืชผักรวมไปถึงการเลี้ยงสัตว์ต่างๆด้วยนะครับ เราใช้ผลผลิตของเราในแต่ละอย่างเนี่ยวนเวียนอยู่ในสวนของเราอาทิเช่น เราเลี้ยงสุกรนะครับ หลังจากที่เราเลี้ยงสุกรเนี่ยเราจะได้มูลสุกร มูลสุกรนั้นนะครับ เรานำไปใช้เป็นปุ๋ยในการที่จะใส่ตัวพืชผักสมุนไพรต่างๆ หรือว่าผักสวนครัวต่างๆ ที่เราปลูกนั่นเองครับทำให้ตัวผลิตภัณฑ์ของเราทุกๆอย่างนะครับที่มีอยู่เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นออร์แกนิกแล้วก็สะอาดด้วย เราไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ เราไม่ใช้ฮอร์โมนในการเร่งต่างๆ เราปล่อยให้เขาเติบโตอย่างธรรมชาติ โดยใช้ธรรมชาติในการดูแลครับ ครับผมสำหรับบ้านสวนคุณกรณ์ของเรานะครับ ตอนนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งออกมานะครับ เป็นตัวแรกแล้วก็ภูมิใจมากๆเลยก็คืออัญชันออร์แกนิกนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นอัญชันออร์แกนิก ซึ่งอย่างที่เรียนให้ทราบว่าของเราเป็นเกษตรอินทรีย์เพราะนั้นเนี่ยปราศจากสารเคมีนะครับที่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะครับยาฆ่าแมลงฮอร์โมนต่างๆ เราไม่ใช้นะครับ เราปลูกแบบธรรมชาติให้ธรรมชาติดูแลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฝากด้วยนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ของเราอัญชันออร์แกนิกครับฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับบ้านสวนคุณกรณ์นะครับ สามารถติดตามได้ที่เพจบ้านสวนคุณกรณ์รวมไปถึงสามารถกด subscribe ได้ที่นี้เลยนะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับจะมีคลิปต่างๆอื่นๆออกมาอีกมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปในส่วนของการนำผลิตภัณฑ์ของเราไปแปรรูปเป็นอาหารคาวหวานต่างๆ รวมไปถึงมีการคิดกำไรต้นทุนให้ด้วยสำหรับคนที่อยากจะนำเอาข้อมูลเหล่านี้ไปประกอบอาชีพนะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์ได้ในที่ช่องด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้าชมครับ ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ